สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องข่าวข้างบ้านครับผม รายการที่จะนำประเด็นร้อนในสังคม มาถอดรหัส และย่อยให้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายเหมือนเคย คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการตามผมนะครับ วันเลือกตั้งครั้งหน้าที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ คุณเดินเข้าคูหาเลือกตั้ง แต่แทนที่จะได้รับบัตรเลือกตั้ง2ใบเหมือนครั้งที่แล้ว เจ้าหน้าที่กลับยื่นบัตรลงคะแนนให้คุณถึง 4 ใบ และบนบัตรเหล่านั้น มีคำถามให้คุณต้องตัดสินใจอนาคตของประเทศรวมกันถึง 6 คำถาม คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในใจทันทีเลยก็คือ จะไหวไหม นี่ไม่ใช่แค่คำถามลอยๆครับ แต่มันคือหัวข้อการสำรวจความคิดเห็นล่าสุดของนิด้าโพลที่ได้ไปสอบถามประชาชนทั่วประเทศ และผลลัพธ์ที่ออกมาก็สะท้อนถึงความกังวล ความสับสน และความท้าทายครั้งใหญ่ที่รัฐบาลของคุณอนุทิน ชาญวีรกูลกำลังจะต้องเผชิญ ตกลงแล้วคนไทยสับสนกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน เวลา 4 เดือนที่เหลืออยู่ จะเพียงพอหรือไม่ที่รัฐบาลจะสร้างความเข้าใจในประเด็นที่ซับซ้อน อย่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และการยกเลิก MOU ชายแดน และท้ายที่สุดแล้วประชาชนอยากจะโหวตทุกอย่างในวันเดียวกัน หรือว่าอยากจะให้แยกวันกันแน่ วันนี้ห้องข่าวข้างบ้านจะมาเจาะลึกทุกตัวเลข ทุกแง่มุมจากผลโพลฉบับนี้กันครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรก ซึ่งเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้กันก่อนเลยครับ นั่นคือความสับสนของประชาชน ต่อการที่จะต้องรับมือกับบัตรลงคะแนน 4 ใบ และ 6 คำถามสำคัญในวันเลือกตั้ง บัตร 4 ใบที่ว่านี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง บัตรใบที่ 1สำหรับเลือกสสแบบแบ่งเขต หรือสสที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันในพื้นที่ บัตรใบที่ 2สำหรับเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อ หรือก็คือการเลือกพรรคที่เราชื่นชอบ บัตรใบที่ 3 คือบัตรประชามติเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งจะมี 2 คำถามย่อยอยู่ในนั้น บัตรใบที่ 4 คือบัตรประชามติเรื่องการยกเลิก MOU ปี 43 และ 44 ที่เกี่ยวกับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งก็จะมี 2 คำถามเช่นกัน แค่ฟังก็เริ่มมึนๆแล้วใช่ไหมครับ นิด้าโพลก็ได้ไปสอบถามประชาชนใน 2 มุมมองครับ มุมมองแรกคือ คุณคิดว่าประชาชนทั่วไปจะสับสนไหม ผลที่ออกมาน่าตกใจมากครับ เพราะคนไทยส่วนใหญ่พร้อมใจกันตอบว่าสับสนแน่นอน โดยมีถึง 48.55% ที่ระบุว่าสับสนมาก และอีก 30.61% ระบุว่าค่อนข้างสับสน เมื่อนำตัวเลข 2 กลุ่มนี้มารวมกัน จะพบว่ามีประชาชนเกือบ 80% ของผู้ตอบแบบสอบถาม ที่มองว่าประชาชนทั่วไปจะเกิดความสับสนวุ่นวายอย่างแน่นอน กับการเลือกตั้งในรูปแบบนี้ มีเพียงประมาณ 12% เท่านั้น ที่คิดว่าไม่สับสนเลย แต่ที่น่าสนใจคือ เมื่อนิด้าโพลเปลี่ยนคำถามใหม่ ถามว่า แล้วตัวคุณเองล่ะ สับสนไหมคำตอบกลับเปลี่ยนไปครับ ในคำถามนี้กลุ่มที่ตอบว่าไม่สับสนเลยกลับกลายเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุด คือ 34.73%ในขณะที่กลุ่มที่ยอมรับว่าสับสนมากและค่อนข้างสับสน เมื่อรวมกันแล้วจะมีอยู่ประมาณ 50%ปรากฏการณ์นี้สะท้อนอะไรครับ มันสะท้อนถึงธรรมชาติของมนุษย์อย่างหนึ่ง ที่เรามักจะมองว่าคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจเท่าเรา เราอาจจะรู้สึกว่าตัวเองพอจะตามข่าวอยู่บ้าง น่าจะเอาตัวรอดได้บ้าง แต่ก็ยังอดเป็นห่วงคนอื่นไม่ได้ว่าพวกเขาจะไหวหรือเปล่า อย่างไรก็ตาม แม้จะถามถึงตัวเอง ตัวเลขคนที่ยอมรับว่าสับสนก็ยังคงมีอยู่สูงถึงครึ่งหนึ่งของประเทศ ซึ่งนี่คือสัญญาณเตือนภัยที่ดังและชัดเจนอย่างยิ่งว่า รัฐบาลกำลังจะนำเสนอสิ่งที่ซับซ้อนเกินกว่าที่ประชาชนจำนวนมาก จะรับไหวในเวลาอันสั้น ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าปัญหามีอยู่จริงคำถามต่อมาก็คือ แล้วเรามีเวลาพอที่จะแก้ปัญหานี้หรือไม่ นิด้าโพลก็ได้ไปถามต่อครับว่า คุณคิดว่าระยะเวลา 4 เดือนที่เหลืออยู่ของรัฐบาลคุณอนุทิน จะเพียงพอหรือไม่ที่จะเตรียมความพร้อม และสร้างความเข้าใจในประเด็นที่ซับซ้อน อย่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และการยกเลิก MOU ชายแดนคำตอบในข้อนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความแตกแยกทางความคิดของคนในสังคมอย่างชัดเจนครับ เพราะเสียงแตกออกเป็นสองฝั่งแทบจะเท่ากันเลย ฝั่งที่ไม่เชื่อมั่นรวมกันแล้วประมาณ 51%โดยมี 30.23%ที่ตอบอย่างหนักแน่นว่าไม่เพียงพอเลย และอีก 20.53%บอกว่าไม่ค่อยเพียงพอ ฝั่งที่เชื่อมั่นรวมกันแล้วประมาณ 46%โดยมี 24.43%ที่ตอบอย่างมั่นใจว่า เพียงพอแน่นอน และอีก 22.14%บอกว่าค่อนข้างเพียงพอ ตัวเลขนี้บอกอะไรเราครับ มันบอกให้รู้ว่าคนไทยเกือบครึ่งหนึ่ง ยังคงมีความหวังและเชื่อมั่นในศักยภาพของรัฐบาลชุดปัจจุบันว่า จะสามารถสื่อสารเรื่องยากๆเหล่านี้ ให้ประชาชนเข้าใจได้ทันท่วงที แต่อีกครึ่งหนึ่งของประเทศ กลับมองว่ามันเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ 4 เดือนนั้นสั้นเกินไป ที่จะอธิบายประเด็นระดับชาติที่ถกเถียงกันมาเป็น 10 ปี ให้คนทั้งประเทศเข้าใจอย่างถ่องแท้ได้ นี่คือโจทย์ใหญ่และความท้าทายที่รัฐบาลต้องพิสูจน์ตัวเองครับ ว่าจะสามารถเอาชนะความไม่เชื่อมั่นของประชาชนครึ่งหนึ่งของประเทศนี้ และเปลี่ยนความสับสนให้กลายเป็นความเข้าใจได้ภายในเวลาที่จำกัด และมาถึงคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจที่สุดครับ ในเมื่อสถานการณ์มันดูจะวุ่นวายสับสน และเวลาก็มีน้อย แล้วทางออกควรจะเป็นอย่างไร เราควรจะโหวตทุกอย่างในวันเดียวกันเพื่อความสะดวก หรือควรจะแยกวันกันเพื่อลดความสับสน นิด้าโพลไปถามมาให้แล้วครับ ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่ที่จะจัดการเลือกตั้งสส และการทำประชามติทั้งสองเรื่องนี้ในวันเดียวกันไปเลย ผลที่ออกมาอาจจะทำให้ใครหลายคนประหลาดใจครับ เพราะแม้จะมีความกังวลเรื่องความสับสนมากมาย แต่เกือบครึ่งหนึ่งของผู้ตอบแบบสอบถามคือ 49.16% กลับเห็นด้วยที่จะให้มีการดำเนินการทั้งหมดในวันเดียวกัน ในขณะที่มีเพียง 26.11%เท่านั้น ที่บอกว่าควรจะแยกทั้ง 3 เรื่องออกเป็นคนละวันไปเลย ส่วนที่เหลือก็เป็นความคิดเห็นย่อยๆ เช่น แยกเฉพาะวันเลือกตั้งสสออกไป หรือแยกเฉพาะวันทำประชามติเรื่องใดเรื่องหนึ่งออกไป ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ เหตุผลที่เป็นไปได้มากที่สุดคือ ความสะดวกสบายและการประหยัดงบประมาณครับ ประชาชนอาจจะมองว่าไหนๆก็ต้องออกจากบ้านไปใช้สิทธิ์แล้ว การทำให้เสร็จสิ้นทุกอย่างในวันเดียว ย่อมสะดวกกว่าการที่จะต้องเสียเวลาออกมาลงคะแนนถึง 2 หรือ 3 ครั้ง อีกทั้งการจัดเลือกตั้งและประชามติแต่ละครั้ง ก็ต้องใช้งบประมาณแผ่นดินมหาศาล การรวบยอดทำในวันเดียว จึงเป็นการประหยัดภาษีของประชาชนไปในตัว และนี่ก็คือภาพสะท้อนที่น่าขบคิดอย่างยิ่งจากการสำรวจในครั้งนี้ครับ มันคือภาพของสังคมที่ยอมรับว่ามีความสับสนในประเด็นที่ซับซ้อน ไม่มั่นใจว่ารัฐบาลจะสามารถให้ความรู้ได้ทันท่วงที แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงเอนเอียงไปทางเลือกที่สะดวกและประหยัดมากกว่า สถานการณ์เช่นนี้ได้สร้างภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกให้กับรัฐบาลและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง หากเดินหน้าจัดทุกอย่างในวันเดียวกันก็ต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่ผลลัพธ์ของการประชามติจะไม่ได้มาจากความเข้าใจที่แท้จริงของประชาชน แต่หากเลือกที่จะแยกวัน ก็อาจจะถูกวิจารณ์ว่าสิ้นเปลืองงบประมาณ และสร้างภาระให้กับประชาชนโดยไม่จำเป็น สุดท้ายแล้วบทสรุปจากผลโพลในครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่ตัวเลขครับ แต่มันคือเสียงสะท้อนที่ดังและชัดเจนส่งตรงไปยังรัฐบาลว่า ภารกิจที่อยู่ตรงหน้าท่านในอีก 4 เดือนข้างหน้านี้นั้น มันหนักหน่วงและท้าทายอย่างยิ่ง การจะทำให้การตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ ของประเทศชาติเป็นไปอย่างราบรื่น และสะท้อนเจตจำนงของประชาชนอย่างแท้จริงได้นั้นจำเป็นต้องอาศัยการวางแผน การสื่อสาร และการสร้างความเข้าใจกับประชาชน ในระดับที่เข้มข้นและจริงใจกว่าที่เคยเป็นมา คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกสับสนหรือไม่ และคุณคิดว่าเราควรจะโหวตทุกอย่างในวันเดียวกัน หรือควรจะแยกวันกันแน่ คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดทุกประเด็นร้อนที่ใกล้ตัวคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนช่องห้องข่าวข้างบ้านของเราไว้เลย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ